แพรวค่ะ
โอเคค่ะเราได้ยินคุณเบนแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องทองคำกันหน่อย ราคาทองคำเป็นอย่างไรบ้างคะ ตอนนี้ตลาดหุ้นก็ลงความกังวลโควิดก็กลับมาความกังวลเศรษฐกิจก็มีด้วย ทองคำตอบรับในเชิงบวกไหมคะ
เออเรียกได้ว่าบวกนะคะ แต่ว่าการปรับตัวขึ้นของทองก็ยังอยู่ในกรอบจำกัดคุณแพรวเมื่อวานนี้ทองเขาขึ้นไปได้แค่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ นะคะ ก่อนที่จะร่วงลงมาสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทองร่วง จะเป็นการแข็งค่าของสกุลดอลลาร์ค่ะ ดอลลาร์แข็งเพราะอะไร เพราะว่าเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ในยูโรโซนค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันสกุลเงินยูโรให้มีการอ่อนค่าลงมา พอยูโรอ่อนหนุนดอลลาร์แข็งทองคำก็เลยมีการย่อตัว แต่การย่อตัวของทองก็ยังอยู่ในกรอบจำกัดของคุณแพรวเพราะว่าโดยรวมแล้วหุ้นเมื่อวานนี้ก็โดนหนักนะคะ
ค่ะ
ลงมาค่อนข้างแรงเลยสำหรับตัวดาวโจนส์นะคะ รวมถึงอัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ สิบ ปีของสหรัฐก็มีการอ่อนตัวลงมา ปัจจัยเหล่านี้ก็เลยทำให้ทองคำยังอยู่ในกรอบเหมือนเดิมเลยค่ะ โลสุดของทองคำนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ เนี่ยด้วยกันค่ะ แนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นต้านระยะสั้นก็ยังเอาอยู่เหมือนกัน ยังไม่ break out กรอบด้านใดด้านหนึ่งชัดเจน เพราะฉะนั้นทองคำก็ยังต้องมอนิเตอร์ต่อไปค่ะ เน้นลงทุนในกรอบเหมือนเดิมนะคะ จะลงต่อนะคะ ก็ต่อเมื่อทองคำเขาหลุดในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ลงมา จะขึ้นต่อก็ต่อเมื่อทองคำเขาผ่าน หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดห้าห้า ไปได้ค่ะ ในขณะเดียวกันถ้ายังไม่ผ่านกรอบด้านใดด้านหนึ่ง เรามองว่าทองคำยังอยู่ในกรอบต่อไป รอข่าวใหม่ๆเข้ามาส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้มีข่าวอะไรบ้างที่ต้องดูคะ ยังคงเป็นการแถลงของ ดับเบิล เจ อยู่ไหมคะ หรือว่ามีเรื่องอื่นอีก
เอ่อเชื่อได้ว่าการแถลงของ Double J วันนี้น่าจะไม่ค่อยเอฟเฟกต์แล้วค่ะ เพราะว่าการแถลงเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นเรียกได้ว่ามุมมอง
ค่ะ
neutral กับตลาดนะคะ ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรมากนัก
ค่ะ
พร้อมกับตัวคุณพาเวลเองก็พูดไม่ได้แตกต่างจากสัปดาห์ที่แล้วเลยนะคะ
อืม
คุณเจเน็ตเยนเล่นก็เป็นการถ้อยแถลงในลักษณะเดิมเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ testimony วันนี้อาจจะไม่ได้เป็นจุดสนใจของตลาดค่ะเพียงแต่ว่าตลาดตอนนี้กำลังรอดูนะคะ
ค่ะ
เรื่องของการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐค่ะคุณพาววันนี้ก็จะมีตัวเลขหลายตัวที่น่าสนใจนะคะเอ่อเป็นตัวเลขเรียกได้ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านต่างๆนะคะ
ค่ะ
รวมถึงวันพฤหัสค่ะ วันศุกร์ก็จะมีตัวเลขหลายๆตัวที่ตลาดมอนิเตอร์ ไม่ว่าจะเป็น จี ดี พี ประจำไตรมาสสี่ของปีที่แล้วนะคะ Jobless Claim วันศุกร์ก็จะเป็นตัวเลขเกี่ยวกับเรื่องอัตราเงินเฟ้อค่ะ รวมถึงช่วงนี้อาจจะต้องจับตาเรื่องของการประมูลพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐทั้งอายุ ห้า ปีแล้วก็ เจ็ด ปีในวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ ดีมานด์ความต้องการในการประมูลเนี่ยจะส่งผลกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล แล้วก็ส่งผลกระทบกับทองคำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้นักลงทุนติดตามปัจจัยต่างๆอย่างใกล้ชิด อีกหนึ่งจุดที่น่าติดตามก็คือเรื่องของ ความตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจีนกับสหรัฐก็ขัดแย้งกันนะคะ อียู
ค่ะ
กับจีนก็ขัดแย้งกันนะคะเรียกได้ว่าเป็นความวุ่นวายในทั่วโลกเพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้ถ้าหากว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยตึงเครียดมากขึ้นก็น่าจะเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งที่ช่วยพยุงราคาทองคำเอาไว้อีกทางหนึ่งค่ะ
อืมอ่ะก็พอได้ทราบประเด็นแล้วช่วงนี้บรรดากองทุนทองคำขนาดใหญ่ของโลกนี่เขาทำอะไรกับพอร์ตเขาไหมคะ
เอส ที ดี อาร์ จริงๆแล้วเข้าซื้อมาเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วประมาณวันศุกร์นะคะเข้าซื้อมาให้เราใจชื้นแต่ว่าเป็นการเข้าซื้อแค่วันเดียวเท่านั้นค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้
ค่ะ
เอส ที ดี อาร์ ก็กลับมาขายออกอีกแล้วค่ะคุณแพรว
อื
Year to date เนี่ยนับตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันจะเห็นได้ว่า
ม
เอส ที ดี อาร์ ยังคงถือครองทองคำลดลงมากถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตันค่ะก็แสดงให้เห็นว่า เซ็นติเมนต์นะคะการลงทุนในแง่ของ hedge fund ในแง่ของนักลงทุนรายใหญ่ยังไม่ค่อยดีนักนะคะนักลงทุนทองคำก็อย่าเพิ่งประมาทค่ะคือตราบใดที่ เอส ที อาร์ ยังมีการขายต่อเนื่องแบบนี้เราต้องระมัดระวังนะคะแต่ถ้าหากว่า เอส ที อาร์ กลับมาซื้อถือครองทองคำเพิ่มติดๆกันเนี่ยก็เบาใจได้ของแพรแต่ว่าตอนนี้ไม่เกิดขึ้นนะคะอยากให้มอนิเตอร์ต่อไปเรื่องนี้ค่ะ
โอเคค่ะปิดท้ายย้ำกลยุทธ์สำหรับนักลงทุนทองคำอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมคะคุณเบนคะ
ยังเน้นลงทุนในกรอบนะคะจุดเข้าซื้อวันนี้เนี่ยถ้าปลอดภัยจริงๆจะอยู่ในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ยู เอส ดี แอล ค่ะ Stop loss ถ้าหากมีการหลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด ลงมานะคะในโดยการดีดตัวขึ้นไปไม่ผ่านแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า แนะนำทยอยขายทำกำไรออกไปเพื่อลดความเสี่ยงค่ะเราจะถือต่อเราจะเบาใจนะคะสำหรับคนถือทองได้ก็ต่อเมื่อทองคำสามารถดีดขึ้นไปยืนเหนือโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญที่เราเน้นย้ำมาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์แล้วค่ะจะเบาใจได้ก็ต่อเมื่อผ่านจุดนั้นตราบใดที่ยังไม่ผ่านยังแนะนำว่าให้ลงทุนในในระยะสั้นเป็นหลักค่ะคุณแพรว
โอเคได้ค่ะคุณเบนวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับคำแนะนำนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเบญจมามาอินทร์ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG นะคะยังคงย้ำกลยุทธ์การลงทุนการทำกำไรในทองคำก็คือเน้นเล่นสั้นก่อนนะคะทองคำยังคงมีกรอบให้ได้แกว่งตัวให้ได้ทำกำไรกันอยู่นะคะซึ่งก็มีปัจจัยที่ต้องตามก็คือหลักๆเรื่องดอลลาร์สหรัฐนะคะที่ตอนนี้ยังคงแข็งค่ากดดันยูโรกดดันทองแล้วก็สิ่งที่ต้องดูก็คือตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะที่มีการเปิดเผยรายวันการประมูลพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐความตึงเครียดระหว่างทางสหรัฐกับจีนแล้วก็ อี ยู กับจีนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่อาจจะส่งผลต่อความเคลื่อนไหวของราคาทองคำนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ถือทองคำหรือว่าเป็นนักทุนในทองคำก็ ดูกลยุทธ์ตามที่ YLG แนะนำเพิ่มเติมไปได้นะคะตอนนี้ทองคำ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ก็ยังเกาะๆอยู่แถวๆนี้นะคะตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ